ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดา แฟมิลี่นะคะ
เนี่ย
เดี๋ยวไปดู
FC
พ่อกุญแจรถ
เราไม่มีไฟส่อง
อยู่บนรถใช่ไหม
เราจะเปิดไฟยังไงเนี่ยพี่น้อง
เดี๋ยวไปเอา
ป้าดา
ฮะ
ล็อกรถไหม
เราต้องมีไฟมาส่องนะเนี่ย
พ่อ
เหรอ โอ้ดีใจกับน้องบอสนะ ได้จักรยานไฟฟ้าแล้ว
ใจเขาแล้ว
ถูกใจแล้ว
สีอะไรบอสสีอะไรลูก สีดำ ไหนเดี๋ยวให้บ่าวมืดส่องไฟให้
กุญแจอยู่นี่
วันนี้มี FC เซอร์ไพรส์น้องบอสนะคะ
จะกลับวันไหนคะ
ตอนนี้
พรุ่งนี้ค่ะสาย
FC ผู้ใหญ่ใจดีก็อยู่ในช่องแล้วด้วยนะคะ
อ๋อ
ตอนนี้ นะคะจ้ะ
ๆอ๋อนี่กุญแจ
ดีใจมากเลยอ่ะประดามาแล้วไฟมาแล้วไฟมาแล้ว
ไหนไฟอยู่ไหน
ไหนนี่ไงไฟ
อ้าวทำไมไฟค่อยไม่มี
เนี่ยไฟเจ้ามาพอดีเลยเนี่ย
ไฟค่อยทำไมน้อยจัง
เอาลงนี่เขาตากฝน
เอา
เออ เดี๋ยวมันจะตากฝนนะ
ลงเนาะ
ฝนตกอยู่
อุ้ย พอดีเลยบ่าวมืดบอกว่าเดี๋ยวจะเอาลงมาให้ดู เอามาไว้ในบ้านเนี่ยโอ้ร้านเนี่ยมันจะได้ไม่โดนฝน
ไม่เอาลงไม่ได้ฝนมันตกเนาะ
ค่ะเอาไว้แจ้งๆนี่แหละนี่
เอา
เดี๋ยวพรุ่งนี้เขายกขึ้น
เอาเจ้าของรถขึ้นไปช่วยพ่อสิ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยยกขึ้นเนอะจ้าจ้า
ส่องไฟให้พ่อ หนูก็ส่องไฟให้พ่อจ๋า
เดี๋ยวเราจะ มอบตอนที่รถอยู่ตรงนู้น
จ้า
เอาดูดู
รถอยู่ตรงนู้นปุ๊บให้เขายืนบนรถแล้วเราก็มอบนะป้าดา
ดูดูดู
<laughs> มีบุญก็อยากได้
บอสดู
มีบุญก็อยากได้จักรยานไฟฟ้า
บอสดูมีบุญนาน
มีบุญอยากได้จักรยานไฟฟ้ากับเขาเหรอ
<laughs>
นะมีบุญจ๋า
ๆมีบุญจะขึ้นด้วยกับพี่บอสแล้ว
เอ้ยมีบุญน่ะ กลัวแม่จะหนี เห็นแม่เห็นรถเขาไปไหนก็วิ่งตาม
ก็คือเอารถลงมาก่อนนะคะ เพราะว่าจะได้ไม่เปียกนะ
ค่ะ
เพราะว่าฝนโปรยๆด้วยนะถ้าไว้ในรถเนี่ยไม่ได้แล้ว
สวัสดีค่ะ
ต้องเอามาจอดไว้ก่อนเนาะเอ้าลุงเสือภาษาก็มายินดีด้วยเหรอกับหลานน่ะลุงเสือภาษาชาแนลสวัสดีจ้า
ไม่ต้องมายินดีมอบตังค์เลย
ฮะ มามอบตังค์เลย
มามอบตังเลยเนี่ยหลานจะกลับแล้วเนี่ยลุงเสือภาษาเนี่ย
โอ้ยเนาะ
เหรียญจะกลับแล้วเหรียญ
เหรียญจะกลับแล้วเนี่ยเหรียญจะกลับแล้ว
กลับเปล่าตาพญาน่ะพรุ่งนี้
ครับ
กลับตาพญาไหมกลับบ้านไหม
มีบุญหลบนะ มีบุญหลบนะ รถจะลงมาแล้วนะ
สา
คุณบรรจงสวัสดีจ้าเดี๋ยวรอดูรถไฟโอ้ยกำลังจะเอาลงแล้ว
มีบุญเอ๋ย หลบหน่อยหลบหน่อย
ดึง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 
โอ้เจ้าของรถเจ้าของรถเจ้าของรถ
เบาหน่อย
เรานี่ตื่นเต้นเนาะจ้ะ
เขาตื่นเต้นยิ่งกว่าอีก
ตื่นเต้นยิ่งกว่าหลานอีกนะเนี่ย
สงสัยเขาจะไม่นอนแล้วเขาอยากขี่ นึกถึงตอนเด็กๆนะ
ใช่
เนาะ
อ๋อมืดภาษาบอกว่า ทุกหลายเด้อช่วงนี้นะ
<laughs>
ไปไหมจะพาไปเยี่ยมบ้านไปไหมมึงเนี่ย
นี่ไง บวยเนี่ยบวยเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไปบวยแล้วเนี่ยพาบวยไป
กลับสระแก้วไหมกลับสระแก้วไหม
สแกนไหมสแกนไหมอ่ะ
กลับสระแก้วไหม
กลับสระแก้วไหม
กับสระแก้ว
กลับสระแก้วไหม ภาษากลับสระแก้วไหมจะไปส่ง
หมุนป่วนเปล่าพี่เอ็นอะไรสุมนป่วนเปล่ายังสุมนมาป่วนยังเนี่ยอย่ามาป่วนเลยเนี่ยก็มีแต่เรื่องดีๆนะ นะ
ทำทันอยู่จ้า
มา
ยังไม่ทันลงเลยนี่
ทำคลิปมาทำคลิปกัน ลุงเสือป้าสาบอกกลับปีใหม่ กลับปีใหม่
มืดป้าที่บ้านบอกจะไลน์ไปบอกเจ้าแล้วบอกซื้อรถเผื่อคันนึง
รถใครรถใหม่ใคร โอ้โห
อ๋อ
นี่เรื่องจริงนะเพราะว่าตาอ่อน
รถใหม่ใคร
ปล่อย
เออ
รถใหม่
ดิปล่อย
จะเอารถ
ใคร
ให้เจ้าของเขายกเขาเลิก
มอเตอร์ไซค์ไปแล้ว
อ๋อ
ใครก่อน
ไป
จะเอาขึ้นรถกลับไปแล้ว
เราต้องไปที่สว่างนะ
เนี่ยเดี๋ยวไปตรงนู้นเปิดตัวตรงนู้น
เราไปตรงที่สว่างก่อนไปเปิดตัวตรงนู้นเลย
พ่อเดี๋ยว ลูกเตะ
ขึ้นเลยลูกขึ้นเลย
อย่าถีบดิ
โอ
ยันเรา
้
หืม
ย
อย่าถีบยันเรา
โอ้โห จะให้ขี่ลงมาเลยเหรอจิโก
ยัน ยันเนี่ย
พ่อก็ยันให้ลูกที่นี่ก่อน
จิโกจะให้ขี่ลงมาเลยเหรอ
ลุงกับป้าให้ขี่มาจากร้านเลย
ยกมาแล้วยกมาแล้ว
อ๋อ
ยกมาแล้วไปตรงที่สว่างไปลูกไป
เอา ยันอย่าถีบ
คุณปัญญาสวัสดีน้องแอน
ยัน
เท่าไหร่
จะไปไหนกันครับไม่
นั่นแหละ
พอดี
ยันไปข้างหน้า
ปู่ย่านะคะ
โอ
เซอร์ไพรส์รถนะคะ
้ มีบุญนะหลบนะมีบุญ
น้องมอสน้องบอสหลานค่ะ
เข็นไปก่อน เข็นไปก่อน ปั่นแล้วนี่
เอาปั่นเอาปั่นเอาก่อนลูก
ชวน
ฮะ
เราถ่ายไม่เห็นแล้วมันมืด
อ๋อมันยังไม่ได้เปิดเนี่ยเหรอ
พ่อเขาปรับมันให้ลูกน่ะ
ปั่นไม่ได้มันล็อก เปล่าอ๋อไม่ล็อกไม่ล็อก
มันล็อกป่ะ เนี่ย
ปั่นได้ปั่นได้
เราไปตรงสว่างเราไปตรงสว่างดีกว่าเราจะได้เห็น โอ้โห เซอร์ไพรส์
ยาสีดำเว้ยเท่เว้ย
เซอร์ไพรส์แล้วเซอร์ไพรส์แล้ว นี่
รอ
โอ้โหสวยเลยสวยเลยค่ะทุกคนสวยเลย
สีดำสวยอ่ะ
โอ
โอ้โหดีใจกับน้องมอสน้องบอสนะคะจ้ะ
้ย น้องบอสโอ
น้องบอ
วิธีเหยียบ
้ย
สมากๆเลยจ้า
เหยียบ
นี่นะคะ FC
เหยียบตรงปุ่มนี้เหยียบตรงปุ่มนี้
มี
มีสองข้างเหรอ
ดึงเลย
เฮ้ยย่อ
โอ้สีดำ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ดำขาว
มานี่หน่อยมานี่
อ๋อเอาเหมือนคันนั้นเลยบอกเอาสีดำขาวเลย
เอามี
กัน
ป้าดาหยิบขึ้นมา
เออ
รถมีแล้วมีค่าน้ำมันไหมเนี่ย
หยิบมา มาถือนี่พี่เดี๋ยวป้าจะมอบ
ฮะ มีไหมครับ ชอบไหมชอบไหม
บอสบอสบอสครับยืนอยู่ตรงรถก่อนครับยืนตรงรถก่อนอ่ะนี่เป็นคลิปนะ
แอนพรุ่งนี้จะทันไหมจะไป
เอา
อ่ะ
พรุ่งนี้จะทันไหม
เราจะไปกี่โมง ฮะ เหรอ
มา
ไปเช้า
ก็ไปพร้อมนักเรียนนี่
เหรอมันก็ต้องไป อ่ะมีผู้ใหญ่ใจดีเซอร์ไพร
นั่นแน่
ส์ ตอนนี้ผู้ใหญ่ใจดีก็อยู่ในช่องนะคะชื่อป้าวิไลลักษณ์
โอ
ค่าน้ำมันลูกค่า
้
ให้ค่าขนมน้องบอสไปโรงเรียนเปิดเทอมวันแรก
น้ำมัน
1,000 บา
โอ
ขอบคุณครับด้วยสวัสดีครับ
ท
้ดีใจด้วย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณยายป้าวิไลลักษณ์
ครับ
พูดได้
คุณยายวิไลลักษณ์ พูดแล้วลูก
ขอบคุณครับก็ได้ลูกขอบคุณครับ
คุณยายวิไลลักษณ์
ขอบคุณค่ะขอบคุณยาย
เขายังไม่ชินเขายังไม่ชินอย่าไปนี่เด็กเดี๋ยว
อ่า
พูดตาม
เด็กก็ไม่มาเที่ยวอีกหรอก
เดี๋ยวดูหน้านะ
เฮ้ย
FC ดูหน้านะ
พี่มีแลกพี่มีแลก
พี่ปีแรก
พี่มีสีแดงแลกไหมอะ
เออเอาสีแดงสักหนึ่งใบ
แลกไหม
พรุ่งนี้ไปกี่โมงครับ
ไปสายนั่นแหละ
ไปสายเนาะถ้าไปสายมันก็เนี่ยได้อยู่
เอาละอย่า
อืม
แต่ว่าจะไปคนไกล
ไปนี่เขามากเขาเขินเดี๋ยวรอบหน้าเขาไม่มาอีก
ไม่ เราต้องคุ้นเคยเขาไว้เดี๋ยวเขาจะได้สนิท
ไอ้ร้อง
โอเคโอเคนะจ้ะ
ป้ายแดงเว้ยป้ายแดงเว้ย
ป้าคะหนู
หาเลขหาเลข
มอบให้แล้วนะคะเพราะว่าหนู
ต้องเอาเบาะลงให้ลูกก่อน
นี่ไงนี่ไง
เดี๋ยว อืมโอเค
อืม
รับซ่อมเจ้าสัวไว อันนี้ต้องเก็บไว้แล้วเนี่ย
ไปดูเลขกุญแจเลขกุญแจอยู่ไหน
แล้วกุญแจอยู่ไหนลูก
ให้ป้าขึ้นก่อนเลย
เออ
เออมอบเฉยๆลูกมอบเดี๋ยวดูกูกัน
โอ้ยเออเออเดี๋ยว
โอ้โห
เออเออ
เลขกุญแจไม่มีเลข
เดี๋ยวค่อยนั่น
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเดี๋ยว
กุญแจ
ใจเย็น
ก่อนเดี๋ยวก่อน
ไม่มีเลข
เราถ่ายจบก่อน
โอ้มีรีโมทด้วยเหรอ
เออเออ
มีรีโมทด้วย
โอ้ยภาพเบอร์พี่แอนมา
โอ
ไม่ได้มันอยู่ตรง้นี้แหละ
สั่งว่าจริงบอก
โอเค
เอาลองเสียบ
มี
อ่ะ
เลยเสียบไปทุกดอกไหมล่ะ
รีโมทด้วย
ลองก่อนลองก่อน
ตอน
โอ้
เสียบไปทุกดอก
โอ้โหสวยงามมากสวยงามมากเลยนะคะ
บิดดิ
จ้ะ
อยู่ข้างหน้านี่
หลักเท่าไหร่เนี่ย
สวัสดีอาจารย์โซดา
หมื่น
เปิด
น้ำด้วยนะคะ
กว่า
เบาะว่ามีไหม
เหรอ
ไม่บอกหมื่นกว่าใช่ไหม
โอ้โห
เฮ้ย
แล้วดอกเมื่อกี้ไม่ได้
สวยเลยสวย
โอ
คนละนี่เหรอ้
เลย แหลมแหลม
มันไม่เหมือนอันนี้มันกลมอันนี้มันแบน
อืม
แบนเนี่ยไว้เปิดเบาะ
อยากได้ก็ได้แล้ว
แหลมแหลมเลย
อันนี้รีโมทนี้สามารถ
ต่อไปก็แม่ก็จะไม่เห็นอยู่บ้านแล้วครับงานนี้
สั่งกับข้าวได้นะ
นี่
<laughs>
กดนี่เรียกแม่เลย
แม่ต้องทำใจแล้วครับงานนี้
ถ้าเราหมุนปุ๊บจะร้องเนี่ย
ช่วงแรกจะต้องหาตัว
แม่มารับหน่อย
มันต้อง
ไม่เจอ
แบตหมด
ปิดกุญแจล็อกก่อนดิ
เออ
ปิดกุญแจเอากุญแจออก
ไม่
ไม่แบตหมดก็ปั่นมาเลย
ช่วงแรกต้องหาตัวไม่เจอแล้วงานนี้
ล็อก
นี่
ลองหมุนเนี่ยลองหมุนเนี่ย
อืม
เฮ้ยขโมย
นะ
โอ้
ขโมย
เฮ้ยเฮ้ย
ยโอ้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 ย
บอสเลือกเองบอก
ชอบสีนี้ไหมลูกหรือว่ามันยังไง
ชอบสีนี้ครับ
มันมีหลายสีอยู่
เออ
อืม
น้องบอสรู้ไหมว่ามันมีความพิเศษยังไงกับเครื่องนี้ทำอะไรได้
ไม่
ฮะ
บ้าง
กดล็อกไม่ได้เพราะเราเสียบกุญแจแล้ว
อันนั้นก็เป็นสายชาร์จนะคะสายชาร์จ
ตอนตอน
แต่ของป้าที่บ้านเราจะไปซื้อแบบของยายแค่นี่เนี่ยเร็วนะ
เปิดไหนครับ
อันนี้มันมีสามเกียร์
แล่นดีจังเลย
เออ
ฮะ
สาม
อันนี้สาม
อืม
เกียร์ใช่ไหม
เกียร์
แต่ของยายฮันนี่ก็ใช้ดีนะวิ่งเร็วนะ
ร้านเขาแนะนำ
คล่องตัวดีด้วย
รุ่นนี้
อันนี้ล่าสุดใช่ไหม
ใช่ครับ
บอสรู้ไหม
โอ้ยอันนี้หมื่นกว่าบาทนะ
ตอนนี้น่ะเหมือนพ่อบอสน่ะมาใหม่ๆ
ไอ้ยายนี่มันถูกไง 8,000
เอออันเนี้ย
นะ
ต้อง
แพงกว่าแพงกว่าเนี้ย
ไม่พูดไม่จาแต่ตอนนี้
ทำพ่อให้ลูก
เออ
สิ
เสียบ
ฟังตามก็ไม่ทัน
เอาว่าป้าที่บ้านจะเอารถมอเตอร์ไซค์
นี่
ย่าดาเผาแล้ว
กลับบ้าน
นะ
อืม
สบายเลยไม่ต้องหิ้วเลย เอาไหม
อืม
เอาไหมครับ
เนี่ยเห็นไหมตอนนี้น่ะเหมือนพ่อมาใหม่ๆเลยนะไม่พูดไม่จา
ปู่ย่าเซอร์ไพรส์นะคะลุงป้านะคะ
เหมือนมือมาใหม่ๆนะ
เซอร์ไพรส์หลาน
ใช่แล้ว
นั่งอยู่ร้านกาแฟ
นั่งยิ้มอย่างเดียว
นั่งมองคนอื่นอย่างเดียวนั่งมองก็เดินไปไหนก็มองหันซ้ายหัน
เหมือนพ่อเลย
เขาบอกว่ารับน้ำหนักได้กี่กิโล
ขวา
อืม
อ่ะสำหรับ
มันน่าจะมีนะ
คลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีจ้า
ไม่เกิน100หรืออะไรเนี่ย
ดีใจกับน้องบอสด้วย
ยืนยังเหมือน
น้องบอส
นะคะเนาะ
พ่ออะ
ป้าว่า